กินส้มโอจ้าทุกคน ส้มโอขาวแตงกวา จังหวัดชัยนาทจ้า อย่าไม่มีเม็ดเลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยส้มโอเนี่ย ส้มโอของจังหวัดชัยนาทจ้ะ ไม่มีเม็ดเลยค่ะทุกคนเนี่ย นี่จ้ะ ไม่มีเม็ดเลย ไร้เม็ดจ้ะ
เม็ดอะไรอะแม่
ส้มโอลูก
แม่แม่ทำไมถึงเอามากินที่ที่นอนอะ <laughs> แม่จะไข่ไข่ไข่คลิปใช่ปะเพราะมันเย็น
มาทุกคนกินส้มจ้า นี่จ้ะส้ม ส้มขาวแตงกวา ปอกก็ง่ายนี่จ้ะ นี่จ้ะเนื้อ โลละสี่สิบบาทจ้ะทุกคน ไม่มีเม็ดจ้ะ ค่ะ
จะเรียกอยู่ไหน
ไอ้เรื่อง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะทุกคน ไอ้เรื่องปัญหา มรดกเรื่องที่ที่ทาง มันมีปัญหาทุกที่นะทุกคนไม่ว่าที่ไหน อย่างกรณีน้องแพรวพราวแสงทองอะจ้ะ ยายก็ดูแบบยายก็ติดตามน้องบิ๊กมาตั้งแต่ น้องบิ๊กอยู่ ฟินแลนด์ แล้วพอน้องบิ๊กกลับมาก็มาเจอมา รู้จักกับแพรวพราว ก็ติดตามมาตลอด ยายว่ามันมีทุกที่อ่ะปัญหาเรื่องมรดกเรื่องที่ดินนะจ๊ะ แบบ มัน มันพูดยากเนาะพี่ทุกคน อย่างกรณีของยายเองอะ มรดกของพ่อ เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟัง คือ พ่ออะ เขาได้มรดกจากย่า แต่ ยังยังไม่ได้เป็นชื่อพ่อ ยังไม่ได้โอนเป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อ คือย่าเสียไปแล้ว แล้วตอนนี้ ก็อยู่แต่ พี่น้องพ่อ ทำอะไรกันไม่ได้เลย อาก็ เป็นผู้จัดการมรดก ส่วนพี่สาวลูกของลุง ก็ เป็นผู้จัดการมรดก คือไม่มีใคร ไม่มีใครยอมใครอ่ะ และกรณีพ่ออ่ะ ก็แบ่งเป็นโฉนดไม่ได้ของพ่ออ่ะ เพราะว่าไม่มีใครยอม สองคนน่ะ พี่สาวว่าลูกลุงกับอา ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะจ๊ะ ตอนนี้ที่พ่อก็ ก็ยังคาราคาซังอยู่ยังโอนเป็นของลูกก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่ได้ มันก็คาราคาซังกันอยู่อย่างนั้นน่ะทุกคน อย่างกรณีน้องแพรวพราวก็ น่าสงสารแพรวพราว คือเหมือน แพรวพราวอ่ะอยากได้เป็นสัตว์เป็นส่วน เป็นของตัวเองจะได้ล้อมรั้วจะได้ทำอะไรจะได้สะดวกสบาย แต่เหมือนกับว่า ป้าของแพรวพราวอ่ะ เขาไม่พอใจ หรือยังไง เหมือนกับว่าแพรวพราว ทำ เกินหน้าเกินตา หรือยังไง ก็ไม่เข้าใจ ป้าแพรวพราวเหมือนกันนะจ๊ะ คนโตทำไม่ดีมันก็ทำให้เดือดร้อนไปหมดนะทุกคน เหมือนกรณีพ่อ พ่อของยายอะแหละ คนโตทำไม่ดี มันก็ทำให้ เดือดร้อนกันไปหมด ทำอะไรกันก็ลำบาก น่า ปวดหัวมีปัญมีปัญหาทุกที่ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ